สวัสดีครับวันนี้มาเจอคุณจอเจตครับอ่ามีความรู้สึกไงครับวันนี้ครับจอเจต
ก็ถือว่าเร็วนะฮะ
ครับ
สี่ปีมาแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกว่ามันเร็ว ชีวิตหลายคนน่ะตั้งแต่หลังการชุมนุมปีห้าสามจนถึงวันนี้หากใครมีวิญญาณหรือมีความรู้สึกคนเสื้อแดงอยู่ในใจเสมอ จะรู้สึกว่าวันเวลามันจะเร็วมาก นี่แป๊บเดียวก็ครบสี่ปีแล้วที่เสธ.แดง หมดลมหายใจไป ไม่เป็นไรครับมันเป็นวัฏจักรของชีวิต เวลามันอาจจะเดินผ่านไปเรื่อยๆความคิดถึงที่เรามีให้กับเสธ.แดงมันอาจจะไม่หนาแน่นเท่าเดิมแต่มันยังมีอยู่เสมอแน่นอน แล้วก็ฝากไปถึงกับ หลายๆคน ถึงเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองด้วยนะว่าวันนี้มันก็ยังกลับมาเป็นวงจรเดิมอีกแล้ว สี่ปีก่อนเราคงไม่คิดหรอกว่าวันนี้เราจะกลับมาเป็นแบบนี้อีก เสธ.แดงที่มองอยู่บนสวรรค์มองลงมาก็คงจะ พยายามที่จะปกป้องและให้กำลังใจและพยายามช่วยเหลือพวกเราอยู่บนนั้นครับ
ก็ฝากอะไรให้เป็นสติเตือนใจประชาชน
ขอให้มีกำลังใจในความจริง อย่ามีกำลังใจจากคำปลุกระดมอย่ามีกำลังใจจากข่าวลวงอย่ามีกำลังใจเกินจริงอย่าทำอะไรเกินจริงเพราะถึงเวลาเรามีบทเรียนแล้ว เรามีประสบการณ์แล้วทำอะไรเกินจริงแล้วคนที่รับเคราะห์คือตัวเราคือบุตรหลานครอบครัวที่อยู่คนที่อยู่ข้างหลังคนที่เราต้องดูแลสู้ให้เต็มที่แต่ต้องรักษาตัวเองให้ปลอดภัยนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ขอบคุณครับคุณจอเจตครับ